สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้นางก็ได้ตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินจ้ะ คุณเบิ่งดูจ้ะ ยั่วยวนเลยจ้า ไข่ต้มสองหน่วย หน่วยที่สามบ่ทันได้ปอกจ้ะ ผักกาดเฮาก็มีน้อยๆ มันจะมีแต่ผักชี ผักกาดขาวสองก้านจ้ะ แล้วก็มีบักเขือนำละจ้ะ เขือ หอมแดง <laughs> กินเบิดจ้ะ มีอันใดก็กินอันนั้นละ ผักบ่มีจ้ะ พ่อใหญ่กลับมาแล้วมื้อนี้ พ่อใหญ่กลับมาเมื่อคืนนี่ ก็เลยเสร็จแล้วพาไปหาซื้อผักซื้อหยังมาไว้กินละจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะ มาเลย คำแรกแหกมันแนว พี่น้องเบิ่งสีสันดูค่ะ อุ้ย งานนี้มีปากเจอแน่ๆ เลยค่ะ คำแรกแหกมันนะพี่น้องนะจ้า หอมอีหลี ผักอันนี้ อัน ผักชีลาวนะ สิไปหาซื้อผักนำจ้ะ สิไปหาซื้อผัก แล้วก็สิไปเบิ่งอัน สิให้พ่อใหญ่ไปจองฉีดวัคซีนเข็ม 3 จ้ะ หาได้กลับไทย เข็ม 3 เข็ม 3 พี่น้อง มันไม่ธรรมดานะคะเนี่ย เบิ่งบักพริกดูค่ะ ใส่เท่าใดก็บ่พอพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง มีแต่บักพริกคักพริกเนี่ย มื้อเช้านี่หมู่กับเอื้อยโทรมาเล่นนำ ซุมที่ไปกินข้าวนำกันล่ะจ้ะ พากันกินตำบักหุ่ง แต่บักพริกหน่วยหนึ่งพากันเผ็ดว่าซั่น บ่อยากขี้หูน้ำตา โอ้ย นางได้ว่าหนีรถซุมกินบ่เผ็ด กินนำกันบ่ได้ดอกว่าซั่น ฮ้อนยามก็กินนำกันคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าเว้าซื่อๆ เพิ่นก็พากันกินแล้วพากันเผ็ดว่าซั่นมื้อเช้านี่ โอ้ย มาจ้ะพี่น้อง อู้ เผ็ดคักอีหลี เขือ มะเขือ มะเขือ ทำเป็นไงครับพี่น้อง หนาวเท่าใดบุญมื้อนี้บ่ได้เบิ่งอากาศอยู่ค่ะ เล่นแก้เผ็ด ไข่ต้ม ต้มใหม่ๆ เลยค่ะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม บักเลนจ้ะ บักเลน เมื่อคืนนี่นางเกือบอดบ่ไหวเลยค่ะพี่น้อง นางไปเบิ่งพี่เบิ่งน้อง ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเพิ่น อู้ย แต่ละบ้าน ตำบักหุ่ง ตำปลาหมึก ก้อยกุ้งเต้น มีแต่แนวนางอยากทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง เฮาเคยกินเนาะ อาหารบ้านเฮาเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังนางก็อยากนำเบิด เกือบนางอดบ่ไหวเมื่อคืน เกือบแม่นนางลุกขึ้นมาตำบักหุ่งกิน นางว่าอดเอา อดเอา ว่าซั่นนางว่า คักค่ะพี่น้อง นางคิดไว้เนาะ คันนางได้เมือบ้าน นางสิซื้อแนวกินมายาย ยาย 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 เรียกกินเลยจ้ะนาง นางคิดไว้ ความคิดของนางดอกว่า แนวตลาดอยู่บ้านบ่แพงเนาะ กับข้าวถุงละ 10 ถุงละ 20 บาทจั่งซี้นะ แต่ว่าสิ่งที่นางอยากที่สุดเลยนะ คือแกงหน่อหวาย นางอยากหลาย ฮอดยามนางสิเมือนางสิบอกแม่นางบ่ให้ตัดขาอยู่เดือนนั้น คิดเอาเอง คิดไว้เบิด นางน่ะคิดไปเบิด คิดไปก่อนละ นางเคยเป็นเด้ นางมาเที่ยวเนาะ นางมาเที่ยว 3 เดือน นางโทรให้อ้ายมาฮับ นางแวะตลาดเลย ซื้อตำบักหุ่งกินอยู่หลังรถ เมือบ้านเลยจ้ะนาง มักคักนั่นพุ้นล่ะนาง หมูเพียงเนาะพี่น้อง ทำอีกเป็นโคกก็ยังเผ็ดคือเก่าอยู่เด้เนี่ย กินหมากเล่นลงไปก็คงบ่เผ็ดหลาย เมื่อคืนนี้นางหิว นางเกือบอดบ่ได้เนาะ นางเอาบักเล่นน่ะค่ะมากินกำหนึ่ง จั่งค่อยอยู่ได้ โว้ย มันบ่เป็นตาตอบ มันบ่เป็นตาไปเบิ่งคอมเมนต์ มันบ่เป็นตาไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องกลางคืนนี่นางว่าจั่งซี้ล่ะ นางบ่ได้ไปโรงเรียนนางก็สิพยายามเฮ็ดเข้า YouTube ไปได้อย่างทุกมื้อ แต่ว่านางบ่ทันได้ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง บ่ได้ไปตอบคอมเมนต์แต่ว่านางไปเยี่ยมใหม่อยู่จะไปหาพี่น้องใหม่ๆนำอยู่จ้ะ ตอบเป็นเฮ็ดเป็นมื้อๆไปจังซี้นะจ้ะ วานนางก็ไปเบิดมื้อ มื้อเช้านี่นางก็ไปบาง10กว่าคนนี่แหละจ้ะ ไปเยี่ยมบ้านใหม่นำ ส่วนมากนางไปเยี่ยมบ้านใหม่น่ะจ้ะ บ้านเก่าก็บ่แม่นนางลืมเด้อจ้ะนางก็ขอบคุณคือเก่าอันเพื่อนบ้านเก่าคันบ่มีเพื่อนบ้านเก่าเฮาก็บ่ได้มาฮอดปานนี้จ้ะ นางบ่ค่อยเข้ากล้องเลยนางเว้ากล้องกับนางก็อายๆเดี๋ยวนี้ <coughs> มาค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีทั้งแซ่บทั้งเผ็ดตายบ่บัดนี้เนี่ย แล้วก็จะไม่มีไผกินน้ำนางได้ หมู่นำกัน เพิ่นถอยเพิ่นยอมเบิด ปลาร้าก็เบิดแล้วค่ะพี่น้องสิต้มน้ำปลาร้าใหม่อยู่ แต่ว่านางก็ซื้อปลาร้าขวดมาไว้อยู่จ้ะ ยามหมู่ยามพี่น้องมาหาจ้ะ นางก็เอาปลาร้าตลาดนั่นล่ะให้เพิ่นกิน ของเจ้าของหาเพิ่นบ่มักบ่แซ่บเนาะ นางก็กินแต่ของเจ้าของ อันซื้อมานางก็ไว้ให้หมู่เพิ่นกิน ปากคนเฮาบ่คือกันกินบ่คือกันเนาะค่ะ พี่น้องเผ็ดหลาย มีแต่แนวอยากไปเบิดเห็นพี่เห็นน้องเพิ่นเฮ็ดหยังกินก็ได้ หาลางอย่างเนาะเมนูเนาะ มันเป็นเมนูที่เฮากินกับครอบกับครัว เคยเห็นพ่อแม่เฮาเฮ็ดจังซี้นะคิดฮอดนี่นางน่ะ ที่แท้อัน นึ่งข้าวแล้วอันดังไฟจังซี้นางคิดฮอดแม่นางเตาแก๊สมีเลาก็บ่ใช้จังซี้นางคิดฮอดเลา เพิ่นเคยใหญ่มาซั่นเนาะ มื้อนี้นางเว้าดู๋ๆนะเว้าหลายๆอีหลี นางกินอย่างฟ้าวนี่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่นี่พานางไปข้างนอกแล้วล่ะ เผ็ดคักค่ะพี่น้อง ซี่สองกัน กินเบิด เผ็ดคักเผ็ดแน่ เบิดเอาพี่น้องผัก อยากให้แค่กับบักเขืออย่างละหน่วย พอ ไข่นางก็อิ่มแล้วสองหน่วย พี่น้อง เกลี้ยงคือเลยบ่ ข้าวบ่มี เบิดค่ะพี่น้อง โรงเรียน ก็จงมาเผ็ดคำสุดท้ายนี่ล่ะ โอ้โห พอพี่น้อง เล่นบ่ไหวแล้ว เบิด สำหรับคลิปนี้นางพาพี่น้องกินตำบักหุ่งเนี่ยจ้ะ เผ็ดๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ คือเก่า สูตรนางเอกกันล่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องนางเอกฟินแลนด์มันได้จ้า บ้านไหนที่นางบ่ทันได้ไปก็อย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจ นางจะไปเยี่ยมไปหาคือเก่าจ้า บ๊ายบายจ้า เผ็ดหลาย